ปีแห่งพญานาค รวม 5 วัดไหว้สักการะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เรียกทรัพย์เสริมดวง ว่ากันว่าปีพุทธศักราชนี้ เป็นปีที่พญานาคมีอิทธิฤทธิ์และอำนาจเรืองรองที่สุดในรอบพันปี เป็นความเชื่อส่วนบุคคล สำหรับสายบูชาพญานาคไม่แปลกใจ ที่จะเห็นว่าบรรดาผู้เลื่อมใสศรัทธาพ่อปู่ศรีสุทโธ ต่างก็เดินทางไปกราบไหว้ขอพรกันอย่างเนืองแน่น สำหรับวันนี้ T-Talk Channel ขอรวบรวม 5 วัดพญานาค ที่สายพ่อปู่เขานิยมไปไหว้ขอพรกัน จะมีแห่งไหนบ้าง ลองมาฟังดูนะคะ ที่แรกเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของทางภาคอีสาน คือป่าคำชะโนด อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี สำหรับสายพ่อปู่ศรีสุโธ ไม่มาไม่ได้ ทุกคนต้องเริ่มจากการเดินทางไปไหว้สักการะที่ป่าคำชะโนด อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี เพียงแค่เดินข้ามสะพานมาถึงเกาะคำชะโนด บรรยากาศด้านในมีความขลังมากเลยทีเดียว โดยเฉพาะในมุมที่เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ผู้ที่เลื่อมใสศรัทธา ต่างก็มาตักน้ำจากบ่อเพื่อไปบูชา นอกจากนี้ที่นี่ยังเป็นแหล่งของคอหวยที่มักจะได้เลขเด็ดกันกลับบ้านไปเป็นประจำ ด้วยความเชื่อกันว่าการบูชาพญานาคจะช่วยนำพาโชคลาภทรัพย์สินเงินทองมาให้ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แห่งที่สองอยู่ทางภาคกลาง คือวัดป่าคลอง 11 อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานี ผู้คนนิยมซื้อพวงมาลัยหรือพานบายสีขนาดย่อม มาถวายองค์ปู่ศรีสุโธ และย่าศรีปทุมมาณวัดป่าคลอง 11 หรือเป็นที่รู้จักกันในชื่อคำชะโนด 2 ตั้งอยู่ที่ตำบลบึงกา 3 อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานี เดินทางมาง่ายๆ จากกรุงเทพมหานครประมาณ1ชั่วโมงเศษๆก็ถึงแล้ว ที่นี่เป็นสถานที่แห่งความเคารพศรัทธาของชาวคลอง 11 เป็นอย่างมาก เชื่อกันว่า วัดแห่งนี้มีพญานาคตนหนึ่งดูแลปกปักรักษาอยู่ มีจุดเด่นก็คือ มีโบสถ์กลางไม้สักน้ำที่สันนิษฐานว่าสร้างมาเป็นระยะเวลามากกว่า 10 ปี ภายในวัดเป็นสถานปฏิบัติธรรมขนาดย่อม แบ่งเป็นที่จอดรถ โบสถ์กลางน้ำ และทางเดินรอบสระน้ำ ผู้คนนิยมมาขอพรเรื่องโชคลาภ บางก็มาขอเลขเด็ด เพราะมีความเชื่อกันว่าคนที่มีความศรัทธาบูชาพญานาค มักจะได้ลาภได้ทรัพย์อยู่เสมอ ที่นี่มีองค์พญานาคขนาดใหญ่อลังการ บางองค์มี3 เศียร 5 เศียรและ 7 เศียร ว่ากันว่าเป็นงานปั้นขององค์พญานาค ฝีมือระดับชั้นครูช่างล้านนา สถานที่แห่งที่ 3 อยู่ทางภาคอีสาน คือวัดแก้วจักรพรรดิสิริสุทธาวาส อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่น ที่นี่เป็นวัดที่มีความเหมาะสำหรับผู้นับถือศรัทธาพญานาค มีองค์พญานาคสีขาวขนาดใหญ่สวยงาม นอกจากนี้ก็ยังจะได้เที่ยวชมศาลาแก้วจักรพรรดิ เป็นศาลาปฏิบัติธรรมประดับแก้วทั้งหลัง มีพระพุทธรูปปางเปิดโลกขนาดใหญ่ที่สุดในไทย มีถ้ำวังแก้วหรือถ้ำพญานาค ประดับลูกแก้วทั้งถ้ำ และมีรูปหล่อพญานาคให้สักการะอยู่อีกหลายจุด แห่งที่ 4 อยู่ทางภาคเหนือ คือพระธาตุภูเข้าอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย วัดพระธาตุดอยภูเข้า ตั้งอยู่บนดอยเชียงเมี่ยง ริมปากน้ำรวก เป็นวัดเก่าแก่ของทางภาคเหนือ สร้างมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 1302 ในสมัยพญาลาวเก้าแก้วมาเมือง กษัตริย์องค์ที่สองแห่งเวียงหิรัญนครเงินยาง นอกจากจะได้ชมศิลปะการออกแบบสร้างพญานาคเชิงบันไดที่ไม่เหมือนใครในบรรยากาศครึ้มขลังแล้ว ยังเป็นสถานที่อีกแห่งหนึ่ง ที่สายบูชาพญานาคแห่มากราบไหว้อยู่เสมอ นอกจากนี้ยังมีโบราณสถานอื่นๆที่น่าแปลกใจภายในวัดอีกมากมาย เช่นพระวิหารกลุ่มเจดีย์ที่พังทลาย ก่อด้วยอิฐร่องรอยการตกแต่งด้วยลวดลายปูนปั้น และจุดชมวิวบนดอยเชียงเมี่ยง สามารถมองเห็นสามเหลี่ยมทองคำสวยงามอีกด้วย สถานที่สุดท้ายอยู่ทางภาคอีสาน ซึ่งทุกท่านคงทราบดีอยู่แล้ว เป็นแห่งที่มีชื่อเสียงของบั้งไฟพญานาค คือถ้ำดินเพียง วัดถ้ำศรีมงคล อำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย ที่นี่ขึ้นชื่อว่าเป็นแหล่งที่อยู่ของพญานาคตามความเชื่อ เพราะชาวบ้านแถบนี้มักจะเรียกกันติดปากว่าเป็นถ้ำพญานาค ตั้งอยู่ในเขตวัดศรีมงคล และพัฒนาจนเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งในจังหวัดหนองคาย ลักษณะของถ้ำแห่งนี้เป็นถ้ำใต้ดิน ปากทางเข้าถ้ำอยู่เสมอดินในระดับปกติ แต่จริงๆแล้วเป็นถ้ำขนาดลึกพอสมควร ภายในถ้ำนั้นมีโพรงซึ่งมีลักษณะคล้ายรูอยู่มากมาย ซอกซอยแบ่งแยกออกไปทั่วบริเวณ โดยแต่ละรูสามารถเชื่อมทะลุถึงกันได้อย่างน่าอัศจรรย์ และขนาดรูนั้นก็ใหญ่กว่าตัวคนเพียงนิดเดียว ดูๆไปก็เหมือนกับเส้นทางการเลื้อยของงูใหญ่หรือพญานาค มากกว่าจะเป็นทางสัญจรของมนุษย์นั่นเอง สายพ่อปู่ศรีสุโธลองมากราบไหว้สักการะที่นี่ดูบ้าง ก็น่าจะเป็นการดี สำหรับปีแห่งพญานาครวม 5 วัดไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เรียกทรัพย์เงินทอง เสริมดวงบารมี เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ว่ากันว่าปีพุทธศักราชนี้เป็นปีที่พญานาคมีอิทธิฤทธิ์และอำนาจเรืองรองที่สุดในรอบพันปี สำหรับสายบุญสายบูชาพญานาคผู้เลื่อมใสศรัทธาพ่อปู่ศรีสุโธ อย่าลืมมากราบไหว้ขอพร 5 สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ T-Talk Channel ขอจบเรื่องราวพญานาคคำชะโนดและเรื่องราวอื่นไว้แต่เพียงเท่านี้ โปรดติดตามเรื่องราวอื่นได้ทางช่อง สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ